ในนี้มืดจังไรนะฮะ Blind Training การฝึก ลดประสาทสัมผัสและใส่เกลียว เริ่มฝึกจะมึนงง ฝึกโดยใช้แขนและใช้ขาก่อน มันก็จะมั่วๆแบบนี้แหละ พอร่างกายเริ่มปรับสภาพ แยกฝึกว่าจะใช้ขาหรือแขน ซีดานพยายามจะเทิร์น พอเกินระยะควบคุมมึนงงหาบอลไม่เจอแล้ว ใช้ในฟุตบอลฟังเสียงกระดิ่งในกีฬาคนตาบอด ก้าวไม่ถึงเรียก walk rung เราจะใช้ walk rung สร้างโครงสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมา เพื่อวัดระยะและพื้นที่ เมื่อเราเสริมระบบประสาทที่มืดบอดแห่งการรับรู้ พอนำมาใช้กับการเคลื่อนที่ปกติ การเคลื่อนที่จะดีขึ้น มองว่าคู่แข่งถ่ายน้ำหนักตัวย้ายจุดศูนย์ถ่วงไปทางไหน แล้วเคลื่อนที่สวนอีกทาง ลอดขา ส่วนนี้ลื่นเศร้า ใช้อ่านการเคลื่อนไหวของคู่แข่งไล่แขนตีเข่าในกีฬามวยไทย หรือฟังเสียงในมวยตับจาก ย้ายปมหลังหัวมาให้กดทับ ในกีฬายูยิตสึ ใช้อ่านการเคลื่อนไหวอีกฝ่ายเมื่อตัวเรานอนอยู่บนพื้น ส่วนเทคนิคตาเดียวนิยมใช้ในยิงปืน ยิงธนู หรือกีฬาต่อสู้ที่มีแผลแตก ในนี้มืดจังเลยนะฮะ